ชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ วันนี้ เรามาปักเสารางวัดที่ ทำทางเข้าตรงนี้ติดถนนชลประทานสร้างใหม่เทคอนกรีต นะครับเดี๋ยวจะทำทางเข้าทางนี้ด้วยนะครับโคกหนองนามีหนึ่งทางนี้ แล้วก็ทางเข้า ทางบ้านฝ้ายทางนี้อีกทางหนึ่ง ทำได้สองทางทำเป็นทางเข้าออกก็ได้ ทั้งเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งก็ได้ครับนี่ ตอนนี้ก็ปักเสา สิบสองต้น
สิบสองต้นดู
ตอนนี้เพิ่มมาอีกสองเป็นสิบสี่เนี่ยครับ
ดูครับปักเสา
ต้อง แต่ดินเนี่ย พอเทน้ำลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะโอ้โหซึมดีมาก นะ พอเจอน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย เนาะ
นี่ปักตั้งแต่ ตั้งมาวัดทางรางวัดตั้งแต่สี่โมงเช้านะ
ครับ
ตอนนี้เวลาจะบ่ายสามแล้ว
อืมสอง
เสาแล้วปักโดยใช้เอ็นขึงเนี่ยตรงนี้พี่แอดจะทำทางเข้านะ
ครับ
ทางเข้าตรงเลย
แจ๋วเลยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะให้พี่ประทีปนะ
อืม
พี่ประทีป
เนาะ
พี่ประทีปมา
โอ้ดูดีจัง
เนี่ยท่านผู้ชม รดน้ำเสร็จแล้วก็ แล้วก็ใช้โคนบอลทุบนะครับ
โยกก่อน เพื่อไม่ให้ ดินเหนียวนี่มันจะดูด
นี่
อื
นี่น้ำแตกเลยครับนะ
ม
พี่ใส่น้ำอีก
ใส่น้ำให้
แล้วก็รอเวลานิดหนึ่งแล้วก็จะขึ้นเอาโคนปอนทีนะครับ อัดไปแล้วพี่หมดแล้วไอ้ตรงนู้นผมอัดหมดแล้วรอแล้ว
โยกก่อน
นี่นู่นนะครับทางเข้า อ่านี่ทางเข้าฝั่งนี้นะครับฝั่ง ฝั่งศาลปกครองนะพี่นะวิ่งตรงมาอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะไปขอทำทางชลประทานฝั่งนู้นมีชลประทาน ทำทางข้ามชลประทานมาทางนี้ เสียค่าใช้จ่ายเองครับแต่ไม่ต้องไปขออนุญาตขออนุญาตอะไรนะ พี่ล้อมขออนุญาตอะไรนะอบตป่ะ หรือหรือชลประทาน ชลประทานนี่ใช่ไหม โอ้พี่ล้อม <laughs> พี่ล้อมเจอไวน์เจอไวน์อิตาลีของพี่วุฒิไปเพื่อนพี่วุฒิซึ่งไปเป็นนักมวยอยู่อิตาลีครับ
อื้อหือ
เอาไวน์ราคาหลายตังค์มาก
เพื่อนหมดเลย
วันก่อนพี่วุฒิกินไวน์นี่แหละ
พอแล้ว
ป่ะพี่พอ ขึ้นไปพี่ป่ะ
คุณพี่
นี่ครับท่านผู้ชมแนวยาวเลย ขึงเส้นเอ็นเนี่ย นู่นนะครับ ประมาณน่าจะ ถึงไหมพี่หกหกร้อยเมตรเนี่ย หกร้อยเมตรจากถนนมานี่ถึงไหมเพียร
ถึงครับถึง
ถึง นี่ดูพี่เอสนะครับ นี่ทำตั้งแต่เช้าเดี๋ยวผมจับจับให้
อุ้ยนั่นโดนตรงไหนนะขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ
น่ะเป็นไงปลายคางเลยโอ้
อ๋อ ทำไว้แล้วปักไว้ลึกมากท่านผู้ชมเป็นแป๊บ แป๊บของ น้ำประปาปาครับสนิมไม่กิน เดี๋ยวให้พี่ประทีปนะครับพี่ประทีป มันเป็นแนวให้พี่ประทีปอ้าว โอ้โห มันก็ไม่ต่ำนะพี่นะมันก็สูงอยู่นะ เสานี่เป็นเสา หกเมตรนะครับเรามาแบ่งครึ่ง เป็นนี่ท่านผู้ชมนี่วันนี้คลิปนี้เราไม่เหนื่อยครับเพราะเราถ่ายคลิป
เหนื่อย วันนี้เหมือนจะลงยากเสานี้
ครับ เดี๋ยวพี่พี่พี่น้ำหมดยัง
ลงยากนี่
พี่เดี๋ยวขอน้ำอีกแป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวเราพอ พอน้ำแป๊บนี้มันใหญ่ครับเนี่ย โยกนะพี่โยกอ่า
อ่าดูตกเลยแล้ว
โยกให้มันใช้เวลานิดนึงพี่เพียรเดี๋ยวผมโยกให้เพียรเพียรอยู่เฉย เพียรอยู่เฉยโยกให้น้ำเข้าซ้ายขวาครับ โอ้นี่
โยกมาโยกมา
ติดนี้ เนี่ยเอาละ
โยกมาข้างหน้าเดี๋ยวมันตีคางผม
โอเคเพียรป่ะ น้ำเข้าน้ำไม่ค่อยลงเพียร ยี่สิบครั้งปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พักก่อนพักก่อนยังยังยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ให้ได้อยู่
ลงลงอยู่แต่ยังไม่ได้
โอ้ยจะหงายหลัง
พี่เหนื่อยไหมเหนื่อยพี่เหนื่อยมาก
ไม่
แสงดาวจ้า ผัวไม่ได้มาสบายนะจ้า พี่พูดอะไรบอกแสงดาวหน่อยคลิปนี้มันจะสมบูรณ์แบบมาก สบายนักหรือไง ไปกับพี่สุนเนี่ยแกชอบพูดมากเลย
เดี๋ยว
อยู่เฉยๆไม่สบายไง มาใช้แรงงาน มันจะทำให้ร่างกาย บุญ บุญแข็งแรงมากนะแสงดาว <laughs> รอยยิ้มคนทำงานครับ
พอแล้วมั้ง
พี่เพียรเพียร ผมว่าพอแล้วพี่เข่งมากเลยเข่งหมดเพียรเพียรเอาเอายี่สิบ
พอแล้ว
เอายี่สิบอ่ะอย่างเงี้ยแหละใช่
มีลงแล้ว
หนึ่งลงลงสอง สามลงสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบพี่เอสพี่เอสเอาอีกสิบเอาอีกสิบมันกำลังลง
พอแล้ว
พี่เอสพี่เอสเอาอีกสิบอีกสิบ
ไม่ไหวแล้ว
ขอร้องขอร้องพี่เอสพี่เอส
มันไม่ไหว
พี่เอสอีกสิบอ่ะพักพักพักก่อนพักก่อน
เมื่อยแขน พักก่อน
พักก่อนนี่พี่เอสเหนื่อยมาก
โอ้ย
โอ้นี่มันก็ต่ำลงแล้ว
นี่ครับ
อืม
นี่นี่นี่เอาเนี่ย
มันก็เท่ากันหมดแล้วเนี่ย
อืม
เออทำหมดแล้วมาพอ
ระดับมันได้แล้ว
ลงลงลง
พอแล้วเท่ากันเลย
อ่าต่อไป
เออ
เสร็จแล้วผมก็จะทำหน้าที่ ผมกบโคนนิดนึงเพราะกันมันโยกครับ
ไป
นี่
เดี๋ยวไปดูนู่นเรา
ครับเดี๋ยวเหลือต้นสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยต้องบันทึกอนูนะครับน่าจะ ประมาณไม่ต่ำกว่าหกร้อยเมตร ทางถนนฝั่งนี้ครับ นู่นนู่นพีเอสเห็นยัง ของที่เสียเก๋อบตเก๋ สามร้อยไร่ที่จะทำโคคัส ฝั่งนู้นเป็น ญาติห่างๆของ ทางคุณแม่ชินโจครับท่านนายกเก๋จะทำโคคาร์ทนะครับ สนามโคคาร์ทนะครับสามร้อยไร่ อนาคตแกน่าจะทำ หมู่บ้านหรืออะไรด้วยไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่ทำอะไรปุ๊บเนี่ย เกี่ยวกับที่ครับที่ดินว่างเปล่าเนี่ย จะโดนเรื่องภาษี มี ถามว่า ท่านนายกเก๋นี่ ทำไมท่านถึงมีที่ทางเยอะครับ ท่านแถวนี้เขาจับ แมคโครกันครับท่านนายกเก๋มี แมคโครมีสิบล้อมีแท่นปูน หลาย แมคโครหลายหลายคันครับหลายสิบคันแล้วครับ แมคโครคันใหญ่ แล้วก็รถบรรทุก แท่นปูนผสมปูน เจาะเข็มอะไรแกทำได้หมดครับ ในนามบริษัทกระทิงทองครับ คนโคราชรู้จักดีครับ ญาติพี่น้องของ อืมน้องหนูครับน้องหนูปักทางญาติพี่น้องกันทางแม่ รวยมากครับ ตอนนี้นี่ครับนี่อันนี้นู่น ทางเข้า ทำตั้งแต่สิบโมงเช้าตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวดูพี่ประทีปกำลังมาครับ จะให้พี่ประทีป ทำทางเข้าให้ครับก็ขุดดินตรงนี้ก่อน ก็ โอ้ เป็นที่มรดกของ ตาจ่อยแช่แซ่เตียวครับ เป็น คุณตาของชินโจครับ มอบให้ลูกหลาน ลูกหลานก็เก็บรักษาสืบทอดกันต่อไป เหลือ เหลือพี่เอสต้นสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ปลูกผักไปก่อนนะครับ โอ้โหเข้าดีมากครับรดน้ำทิ้งไว้ เข้าอะจึกอะจึกเลยครับเปียส อันนี้พี่หลอมครับพี่หลอม แปดสิบกว่าแล้วเจอไวน์อิตาลีไปเป็นไงพี่หลอม ไวน์อิตาลีของแท้ไหมพี่หลอม
ดีแท้
ดี โอ้พี่เอสเหงื่อแตกพักเลย พี่เอสค่อยๆค่อยๆพี่
เมื่อกี้ปลายมันอยู่ยอดนู้นตอนนี้ปลายอ่ะมันอยู่เส้นนี้แล้ว
โอเค
เป็นไง
นี่ครับท่านท่านผู้ชม
ประมาณห้านิ้วลงในห้านิ้ว
ที่ตัว นู่นนะทางข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นคลองสาธารณะ เดี๋ยวคลองก็จะอ่า น้ำมาจากลำตะคองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะขุดคลองข้างหลัง นู่นครับชินโจบ้านอยู่นู่น บ่อชินโจอยู่นู่นนี่บ่อนึง สี่ ห้า หก พักหน่อยพักหน่อยพีเอส แสงดาวครับ เห็นพีเอสทำงานอย่างนี้ก็ต้องถ่ายบันทึกไว้พีเอสพีเอสทำตั้งแต่ อ่า ช่าง ช่าง ช่างที่มาเชื่อมไอ้กระท่อมชื่ออะไรครับพี่ช่างในช่างใน
อันนั้นไม่ได้มา
ช่างในแล้วพี่ออกมาเป็นที่ตีลังกา ทุกวันนี้มาดูเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ พีเอสพี่นี่พี่ล็อกนี้
เข้ากันแล้วเนี่ย
นี่ พี่ พอยังพี่
พอแล้ว
ถ้าพอก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอส ช่องชินโจมาตก็ขอขอบคุณมากครับดีครับเนี่ยท่านท่านผู้ชมดูครับ
ดีครับ โอ้
ลำบากมากนี่ขุดนี่
เสร็จแล้วเรา
นู่นครับรถนี่ทางรถสิบล้อวิ่งเห็นไหมครับ
ไปดื่มไวน์
วิ่งตรงไปเป็นอีกแปดร้อยเมตรเป็นศาลปกครองนะครับศาลปกครองนครราชสีมาเนี่ยทางเข้า ชินโจจะทำทางเข้าตรงนี้ครับ ที่มรดก
เออสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ที่มรดกครับที่มรดกของตาจ่อย แซ่เตียว คุณอ่าคุณ คุณตาของชินโจครับ เป็นพ่อของคุณแม่ชินโจครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่หลองครับ พี่หลองแปดสิบแล้วครับแข็งแรง